สองชิ้นกับยี่สิบโล มาค่ะทุกคน วันนี้เฟิ่งก็จะมาเปิดกาชากันอีกแล้วค่ะ นิกกี้ เฟิ่งไม่ได้เปิดตัวใหม่นะ เฟิ่งไม่ได้เปิดชุดใหม่ แต่เฟิ่งจะไปเก็บชุดนี้ค่ะทุกคน ชุดตั้งแต่แพทแรก เฟิ่งอ่ะ เปิดไว้แล้ว ตอนนี้เฟิ่งได้ไปแล้วสามชุดด้วยกัน สามชุดนี้ได้แล้วสามสี และเฟิ่งต้องการสีสุดท้ายค่ะทุกคน ในอีกกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ๊ะ ใช่ หกชุด หกชิ้นค่ะทุกคน กับ เก้าสิบโล และอีกห้าวัน ทุกคนว่าเฟิงได้ปะ ได้ปะ ไม่รู้เปิดเลย ไปค่ะข้าม yes ไปชิ้นที่หนึ่ง ขาดอีกห้าชิ้น ขาดอีกห้าชิ้นค่ะ ห้าชิ้นค่ะ ห้าชิ้นค่ะ มา ต่อ โอเค ได้ไหม ทุกคนคะ เหลือห้าสิบโล เหลือห้าสิบ ห้าสิบโล อันนี้การันตีอะสิ เนี่ย การันตีชุดอ่ะ การันตีเสื้อไปแล้ว เหลืออีกสามชิ้น สามชิ้นกับสี่สิบ ไปสิ เออ เออ ขอเบิ้ลได้ปะ เบิ้ลได้ปะ ฮะ อ่า เหลืออีกสองชิ้นอะ สองชิ้นกับยี่สิบโล ได้ ได้ จบครบ ครบแล้วค่ะ มือได้ เหลือด้วย เหลือโลด้วย สิบโล ไปค่ะ ไปเลย โปรด โอเคสบายใจ ได้แล้วแล้วก็ปลดท่า prop ถ่ายรูปไปอีกสองใส่แป๊บ ตอนนี้เพิ่งใส่สีเขียวอยู่ เปลี่ยนชุดค่ะ เครื่องสำอางก็ต้องเปลี่ยนค่ะ โอเค อ้ายสวย ตั้งแต่แผ่นแรกอะทุกคน เฟิงเพิ่งได้ <laughs>